เพื่อต้อนรับการกลับมาของศึก NFL คนชนคนในฤดูกาล 2024-25 มาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นในกลุ่มของไทซอนโซนลุ้นฟรีบวก NFL ของแท้ทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน สวัสดีครับ วันนี้เรื่องราวของอเมริกันเกมนี้ก็จะมาคุยสลับไปทาง NFL กันบ้างนะครับ เพราะว่าฤดูกาลนั้นก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ 6 กันยายน หรือว่าศุกร์แรกของเดือนกันยานั้นแล้วนะครับ ผมเคยพูดถึงเรื่องที่ว่าทีมไหนน่าสนใจพวกระดับเต็งแชมป์เนี่ยประมาณ 5 ทีม แต่วันนี้เนี่ยมาเจาะจงเฉพาะกลุ่มแล้วกัน เพราะว่าใน NFL เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ 8 ดิวิชั่นหรือว่า 8 กลุ่ม แต่ว่ากลุ่มที่ผมมองว่าปีนี้จะโดดเด่นก็คือทาง AFC เหนือนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย baltimore ravens มี cincinnati bengals มีอย่าง cleveland browns แล้วก็ pittsburgh steelers ซึ่งซีซั่นที่แล้วนะครับ พวกเขาเกือบสร้างประวัติศาสตร์ ยกทั้งกลุ่มเนี่ยเข้าดิวิชั่น ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วปีนี้เนี่ย โอกาสและความเป็นไปได้ มันก็ยังคงอยู่ พอสมควรเลย คือ baltimore ravens เนี่ย เป็นทีมที่อยู่ในระดับหัวแถวสุดนะครับ เป็นเต็ง 3 ในขณะนี้ของทั้ง NFL เลย แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าการที่คุณเป็นทีมที่เก่งเนี่ย เขาเรียกว่าคุณจะเจอกับความโชคร้ายตรงที่ว่า ลีกเขาก็จะต้องจัดคู่แข่งที่เก่งๆมาเจอคุณในปีนี้อีก โดยนับจากผลงานในซีซั่นที่แล้วนะครับ เท่ากับว่าคุณจะต้องเจออุปสรรคที่มันหนักขึ้นกว่าเดิมทำให้โปรแกรมของ Ravens นั้นโหดมาก ทีมรับของ Ravens เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมรับที่เป็นจุดขายอยู่ระดับท็อปของลีกเลย แต่พวกเขาเองก็มีการเปลี่ยนเลือดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์ฝีมือแหละว่าโค้ชนั้นจะจูนพวกเด็กใหม่พวกนี้ให้ก้าวขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนเกมบุก ก็ยังมี quarterback ที่ระดับ MVP หรือผู้เล่นทรงคุณค่าอย่าง lamar jackson อยู่ เต็ง 2 ในกลุ่มนี้เนี่ย ผมมองว่าอาจจะเป็น Cincinnati Bengals ก็เป็นไปได้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเบงกอลปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้เข้าเพลย์ออฟไม่ใช่เหรอ แต่ปีที่แล้วเนี่ยเบงกอลมีจุดแย่ก็คือออกสตาร์ทฤดูกาลได้ไม่ดี แล้วก็โจโบโร quarterback ที่เก่งมากๆเนี่ย พอกำลังจะตั้งหลักได้ ก็ดันไปบาดเจ็บบริเวณกระดูกข้อมือพักยาวเลยนะครับ ครึ่งซีซั่น ตอนนั้นเนี่ยเบงกอลชนะ 5 แพ้ 4 พวกเขาต้องมาเปลี่ยน quarterback เป็นอย่างตัวสำรองเจคบราวนิงปรากฏว่าดีเฉยเลยนะครับ มาจนถึงในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยทีมชนะ 8 แล้วก็แพ้แค่ 6 แต่ว่าไปสะดุดในช่วงปลายก็เลยพลาดหวังโอกาสในการเข้ารอบ ถ้าปีนี้นะครับ ทางโบโรกลับมาได้อย่างที่คาด และจามาเชสซึ่งเป็นปีกตัวท็อปเนี่ยไม่ทำตัวงี่เง่าคือตอนนี้เขากำลังอยากได้สัญญาใหม่ แล้วก็คูฝ่ายบริหารอยู่แหละแต่ถ้าทุกอย่างมันเคลียร์กันลงตัว ทีมเนี้ยผมมองว่าเป็นทีมที่น่าจับตาอีกอย่างหนึ่งคือโปรแกรมของพวกเขาเนี่ยมันจะเบาที่สุดในกลุ่ม เนื่องจากผลงานปีที่แล้วก็อย่างที่บอกเอาไว้ ส่วนอันดับ3เนี่ยก็จะเป็นทาง Cleveland Browns นะครับ Brown ในทีมรับก็สุดยอดเหมือนกันแหละ แต่เกมบุกเนี่ยปีที่แล้วมันดูทุลักทุเล ฝ่ายบริหารเองก็พยายามปรับนะครับ แล้วก็เติมพวกบรรดาองค์ประกอบต่างๆ มาช่วย quarterback ที่เคยเหมือนเป็น quarterback ที่เก่งมากๆคนหนึ่งดิชอนวัตสันแต่จากการที่แกโดนแบนไป แล้วใช้เวลาตั้งหลัก มีอาการบาดเจ็บเนี่ย มันก็เลยทำให้ยังไม่ได้เปล่งประกายอย่างที่ควรจะเป็น แต่วัตสันเนี่ยก็ถือว่าเป็น quarterback มีของนะครับ ก็ต้องรอดูในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ด้วย Pittsburgh Steelers ครับ เป็นทีมที่เคยยิ่งใหญ่ แต่ปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อเนื่องอ่ะโค้ชเนี่ยเป็นจุดขายเลยไมค์ทอมลิน แม้ว่าแฟนสตีเลอร์หลายคนจะไม่ชอบ แต่อย่าลืมว่าปีที่แล้วนะครับสตีเลอร์เข้ารอบได้ทั้งใช้ quarterback ที่ถือว่าไม่เท่าไหร่เลยอย่างเคนนี่พิกเก็ตกับเมสันรูดอฟอาศัยว่าเกมป้องกันที่นำโดยทีเจวัตเนี่ยแข็งแกร่งมาก ปิดฤดูกาล ฝ่ายบริหารไปหา quarterback ที่เคยมีชื่อชั้น อย่างรัสเซลวิลสันอย่างจัสตินฟิลด์แต่ปรากฏว่า 2 ตัวนี้นะครับในช่วงอุ่นเครื่องนี่ถือว่ากระจอกทีเดียวแหละไม่ได้สมกับชื่อชั้นในอดีตเลย แต่อย่างไรก็ตามก็ประมาททีมของไมค์ทอมลินไม่ได้ ดังนั้น ในดิวิชั่นนี้ AFC เหนือเนี่ยก็เป็นดิวิชั่นที่คุณก็น่าที่จะเชียร์แล้วก็ได้ลุ้นกันทั้ง 4 ทีมเหมือนกันว่าแต่ละสัปดาห์ผลงานของพวกเขานั้นจะออกมาอย่างไง นั่นเป็นประเด็นที่เอามาพูดคุยกันนะครับสำหรับอเมริกันเกมในวันนี้ครับ